Yongyuth นะครับ ในเช้านี้ก็เตรียม จัดส่งมะรุมไปตลาดสดรังสิต วันนี้ได้แค่ 4 กิโล ก็จะมีของร้านผัก 2 กิโล แล้วก็ร้านขายแกง 2 กิโล ซึ่งร้านผักเขาจะเอา 3 กิโล แต่ว่าของไม่พอ ก็เลยได้แค่ 2 กิโล เดี๋ยววันนี้ก็ต้องไปหาเก็บมาใหม่นะครับ เนี่ยวิธีหาเงินง่ายๆครับ ในยุคนี้ ใครมีมะรุมก็อย่างที่เคยบอกไว้ อย่าปล่อยให้มันแก่แห้งไป อย่างน้อยก็ได้ค่ากับข้าวเลย 4 กิโลเนี่ยนี่ก็กิโลละ 30 4 กิโลก็ 120 ได้ค่ากับข้าวแล้วมื้อหนึ่ง นะครับ ง่ายๆ วิธีทำง่ายๆ หาตังค์ใช้ง่ายๆครับ ในยามนี้ มีอะไรที่ขายได้ แม้เงินไม่มากพอค่ากับข้าวไปวันๆก็เป็นเรื่องที่ดีแล้วใช่ไหมครับ เป็นงานสุจริตครับ เป็นงานที่น่าภาคภูมิใจ หาเงินใช้นะยามนี้ ใครมีมะรุมนะครับ ขอย้ำเตือน ทำแบบผมนี่นะ ก็ท่านจะได้เงินใช้สบายๆ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ